ฟ้าวเปิดเด้อ กินข้าวเที่ยงครับผม ตำบักถั่วอยู่ครับผม ตำบักถั่วย่างปลาครับผม เบิ่งเบิ่ง โอ้ ปลาเพิ่งสดๆเลยนี่ ฝนก็ตกรินครับผม ตำบักถั่วครับ ตำถั่วย่างปลาครับผม บ่แม่นข้าวเที่ยงแล้วครับ บ่าย 2 กว่าแล้ว เอาจะมาตำนะ เป็นเชฟ เป็นเชฟ
โอ้ย ตายแล้ว
เจ้าตำเลย เป็นเชฟเลยเจ้านะ ดูครับ เชฟ เชฟ เชฟครับ ตำถั่วย่างปลาครับ ดำปืนครับ ดำปืน ฝนก็ตกรินๆแล้วครับผม เบิ่งเบิ่งครับ ฝนตกรินแล้วครับผม ฝนตกค่ำเขาแล้วนี่
หนาวเบิดวะ
อี เออ เดี๋ยวฝนตกก่อน
โอ้ย
ครับ
เดี๋ยวพักเครื่องนะ แหลกเลย
ตำแหลกแล้วครับผม จะย่างไปเอาเนี่ยไปซั่น บักนาว เนี่ย ข้างไฮ่เนี่ย ย่างไปทางหั่น ต้นอยู่หั่นแหละ
เอามาเบิดต้นเลย
<laughs> เอามาโลด ย่างปลาครับ กำลังสุก ดำปืน พรีเซนเตอร์ตัวใหม่ครับ ดำปืน รอด แจ๋ว บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี แบบบ้านๆเลยครับ บ่ซีเรียสครับ จั่งใดก็ได้ครับ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆครับผม คนลูกทุ่งเนาะ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ครับ ตำถั่วครับ เป็นตาแซ่บปานหยัง ได้บ่
อยู่ในพุ้น ซุมหน่วยเหลือง เอาบ่ได้
นกหกนะ
วันหกมันเอาบ่ได้
หกกับพริกมันอย่างนี้อยู่เนี่ย
นี่กับคืน โอ้ กับคืน
โอเคครับ โอเค